รหัสอะไรเบอร์
GEDA
เปลี่ยนบ้างดีกว่า เล่นตัวนั้นแล้วไม่รุ่ง
เราลืมกินข้าว
จะเริ่มกินข้าวเลย
เราลืมกินข้าว
น่าสงสารเธอ
แต่ไม่ซีเท่าไหร่ตาแรก
วิ่งนะวิ่งนะแฮมทาโร่ ออกมาวิ่ง
ๆออกมาวิ่งวิ่งนะวิ่งนะแฮมทาโร่
อะไรนักหนาวะเนี่ย
ว้าวได้เวลาจ่ายค่าเช่าแล้ว ออกกำลังกายออกไม่ได้ด้วยว่ะฉันเพิ่งรู้ฉันมีเงินแค่นี้เหรอฉันโดนหักลงเลยเหรอ กระโปรงที่สุด
เราไม่จ่ายค่าเช่าอ่ะ
ลืมไปเลยว่ะ ไม่เป็นไรจ่ายค่าเช่าก็แค่โดนหักไม่เท่าไหร่หรอก คือพอรู้ว่ามันทำอะไรไม่ได้แล้วมันก็จะเป็นแบบเนี้ยทำอะไรไม่ได้ไปเลยไปเดินดูเล่นๆแล้วกัน
<laughs> เอ้ยมีรถบัสแล้วเหรอ
มีแล้ว
กำหนดชำระค่าเช่าไปซื้อตรงไหนวะ เมื่อวานแดกอะไรไปวะ ไม่รู้ เป็นไฟล์แล้วมั้ง พอไหมวะพอได้ เหลืออยู่100กลมๆเลย92งั้นก็ทำให้มันในนี่แล้วกัน ยินดีต้อนรับสู่โลกแห่งความรู้ ว้าวโลกแห่งความรู้ด้วยล่ะ โอ้คลิกเดียวเท่านั้นคุณใช้เวลาช่วงสุดสัปดาห์คลิกโฆษณาออนไลน์ที่บอกว่าจะได้เงินฟรีแล้วก็กดได้จริง
หมั่นไส้ หมั่นไส้
ๆเงินฟรีเงินฟรีอีสปอร์ต ชีวิตมันเป็นแบบแผนอยู่แล้วนี่
มาละ
เริ่มละ
ที่รัก
เริ่มช้าละ มาอะไรบ่อยๆ
เราต้องซื้อเสื้อผ้า กินของไม่มีประโยชน์แล้วก็อย่าลืมออกกำลังกายนะคะพี่ๆ ถึงหนูจะไม่ค่อยมีเงินแต่ว่าพี่เอาไปเถอะ
13 บาท
อ๋ออันนี้มันเป็นไอ้นั่นเนาะ
แล้วเราจะกู้เงินยังไงวะ
เหลืออยู่ 46 บาท เดี๋ยวก็ จำไม่ได้วะ
มันกู้เงินจากธนาคารได้แต่ไม่รู้ว่ากู้ยังไง คลื่นอาชญากรรมเสื้อผ้าขาด ตามรูทีนเดิมไปก่อน ชุด ลำลอง งานมี100แล้วต้องเรียน1แล้วก็ทำสัก5โอเค
ร่างทรงสุนทรภู่
What the fuck แล้วก็เงินมาฝาก
ตัวข้ามีนามว่ามีนานุช บ้านอยู่มหาสมุทรอันสุดแสน
กินรังแตนอร่อยดี
เคย ฉันถูกปล้นแต่ฉันไม่เหลืออะไรให้มันปล้นแล้ว
น่าสงสารจริงๆ โจรยังเห็นใจ
ฉันไม่อยากกินเฟรนช์ฟรายอยู่แล้วอะแต่ว่าฉันกิน ฉันเลือกไม่ได้มากขนาดนั้นฉันไม่ได้มีเงินมากมาย แต่ช่วงนี้ก็ไม่ควรมีเงินมากมายนั่นแหละนะคะ
แต่เมื่อกี้เธอก็ไม่ได้กินเฟรนช์ฟรายเลย
ใช่ไม่ได้กินแล้วมีปัญหาอะไร
ไม่มี เปิดเรียนก็ไม่ได้เนาะ กินข้าว ออกกำลังกาย จบวันเหี้ยเงินเหลือเยอะมากเลยอะ หวังว่ามันจะไม่ปล้นนะ
โอ้
โอ้
ปรับเราหน่อยได้ไหมคะ
โอ้โอ้ไม่เป็นไรนะถือว่าทำบุญ
เราโดนโจร ช่วงนี้รอเลยได้แบบว่าถ้าเกิดมันให้เราใส่ชุดแบบชุด casual แต่ว่าเราซื้อ semi casual casual ไปเราจะทำงานได้ปะ
ได้ได้
ไม่ได้เล่นหุ้นเลยว่ะเธอรู้สึกเหมือนชีวิตแม่งขาดอะไรไปอะ
เอ็นดู
เพราะฉะนั้นเธอรู้ใช่ไหมว่าจะทำอะไร
ฉันเล่นหุ้นเลย
อ่ะมีค่าเช่านี่ มีหุ้นถูกๆไหมคะ ซื้อไปก่อนไป แล้วก็เข้าธนาคาร แล้วกลับไป ที่เดิม
กำหนดค่าเช่า งั้นเดี๋ยววนไปจ่าย
อ้าวเธอมีไอ้นี่ตั้งแต่เมื่อไหร่วะ
ฮะ
รถ
ความเร็ว ค่าคือความเร็ว 340กลับไปทำงานทันไหม สักที ก็ไม่รวยแล้ว
อ้าวที่รัก นี่ตาเธอเนี่ยเราตกใจเพราะว่าแกเรานึกว่ามันเป็นเราใช่ปะเราก็เลยแบบว่ากดแบบ
มีเรื่อง
กดให้แบบมันไปต่อเพราะเราเบอร์เบอร์ แล้วมันก็แล้วเธอก็กดเหมือนกันพอดีเราก็เลยตกใจนะว่ามันเป็นตาเรา
อ๋อ น่าสงสาร <laughs>
คำอะไร
ได้มา42เสียไป45ทำไมเราไม่จ่ายค่าเช่าที่หอวะ ทำไมต้องไปจ่ายที่ธนาคาร
อืม
หรือเจ้าของหอคือ ไม่ดิ หรือว่าแกมีสองหอพักวะก็คือมีทั้งหอเก่าและหอหรู
เราก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะ
แปลว่าซื้อแล้ววะดิ
จำไม่ได้ว่ะเธอดูดิ
เพราะมันซื้อไม่ได้ มันซื้อไม่ได้เราซื้อไปแล้ว นี่ how to ใช้ตังค์ให้คุ้มค่า
จ้า
หวังว่า200นี่จะไม่โดนนะ
มันหักเงินเราไม่ได้มันเอาค่าสุขภาพเราไปไอ้เวร
<laughs> ฉันว่าเธอน่าจะพลาดอะไรสักอย่างหรือเปล่า
ฉันเหรอ
เธอน่ะ
ค่าเช่าเหรอ
เราคิดว่านะ
ไม่เห็นจำได้เลยอะ
จำไม่ได้ใช่ไหมว่าจ่ายหรือเปล่า
จำไม่ได้ว่ามี
ก็อันนี้อาทิตย์ที่20ก็คือผ่านมา
อือหือ กดผิดไม่ได้จะไปอันนั้น
ซื้อโทรศัพท์สิ
ชัดเจน ไม่เป็นไร
โอ้โหเงินลดอย่างไว ถ่ายรูปเหน็บเจ็บกว่าฉลาม คืออะไรวะ เมื่อสุดสัปดาห์นี้คุณไปสวนอนุรักษ์ปลาฉลามเพื่อถ่ายรูปให้สวยกับเพื่อนของคุณบนเว็บแกรม
ที่รัก
อืม
เธอรู้ไหมว่าใครจะเอาชนะสุคุนะได้
ใครแหละ
โออิคาวะโทรุจากไฮคิว
ว้าว <laughs> เราลืมไปแล้วนะเนี่ยว่ามันยังอยู่อะ
อืมเธอก็นึกได้จากเรานี่แหละขอบคุณเราหรือยังคะ ไหว้แม่สิลูก
ค่าเช่าเป็นสิ่งที่จะต้องจ่ายก่อนเลยเป็นสิ่งแรก อุ๊ย New normal ว่ะ
อะไร
<laughs> New normal ว่ะ
มัน new normal ยังไง
เราไม่เข้าใจว่า new normal แปลว่าอะไรอะเราก็เลยพูดไปก่อน เราไม่ได้ทำอะไรเลยนะ
อืม วันนี้จ่ายค่าเช่า
อ๋อ เพราะว่าเอาแต่เรียน ในหนังแมวเว้ย โอ้ จริงๆก็ย้ายงานได้เลยนะแต่ว่า ยัง เพราะว่าสิ่งที่ฉันต้องการคืออันนี้ เรียนไม่ได้ งั้นไปธนาคาร แล้วก็กลับมาเรียนต่อ โอ้โหอีกปึ๊กนึงก็ไม่ให้กู
ถึงเราแล้วเหรอ เธออ่านดิ
สตรีมแจ่มๆคุณใช้เวลาตลอดทั้งสัปดาห์ดูสตรีมเมอร์ชาวเยอรมันให้ความบันเทิงกับคุณ ถึงแม้ว่าคุณจะไม่เข้าใจอะไรเลยก็ตาม
นั่นคือสิ่งที่ติ่งเกาหลีเป็น
ไอ้ที่35 บาทนี่คือเงิน donate ให้เขาแน่ๆเลย โอ้โห
โอ้โห
แข่งขันหรือแข่งโง่คุณตัดสินใจเข้าร่วมงานแข่งขันเพื่อหาเงินเพิ่มนิดหน่อย แต่เงินที่ต้องจ่ายค่าซ่อมก็ไม่ได้เยอะกว่าเงิน <laughs> รางวัล ที่ได้มามากนักหรอก แปลว่าขาดทุนด้วยซ้ำเนี่ย เดี๋ยวเช่าห้องอยู่บ้างดีกว่า รอหมดไอ้นี่ก่อนหมดสัปดาห์ กูจะได้ไม่ต้องเสียค่าเช่าห้อง
หนูเฝ้ารอพี่ลดราคาอยู่นะคะ
ส่วนตู้เย็นน่ะเหรออ๋อ มันอาจจะลดแล้วแต่เราไม่รู้เราไม่ได้มาเช็ค โอ้ ทันปะวะ ไมโครเวฟลดราคา พัดลม คุณมีเวลาไม่พอ ไม่รอละซื้อแม่งเลยเดี๋ยวก่อนตู้เย็น
เธอมันไม่มีหมูให้เราเลี้ยงอะ
อย่าลืมนะว่าถ้าซื้อมาแล้วอ่ะจะมีตังค์ซื้ออาหารหรือเปล่า
มี
เออว่ะ
เราเกลียดชิวาว่า
รอบนี้ไม่มีหมูว่ะ
เราก็ซื้อนี่ไปก่อนดิ เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาใหม่ เรากินข้าวไปยังวะ
วันนี้จะเป็นวันซื้อของเข้าบ้านครั้งใหญ่ เพราะงั้นก็หนึ่ง
มีพวกมีเงินเอ้ย
สอง ชุดยังไม่ต้องเปลี่ยนใช่ไหม
อยากเกิดเป็นปลากระป๋อง
แล้วก็นี่ด้วย กาน้ำร้อนก็ลด ตู้เย็นเอามาเลย
เอ็นซีเต้นกี่โมง
โอเค เหลืออยู่ซื้อหวยแม่ง ซื้อไม่พอด้วยไม่มีตังค์ซื้อเอ้ยเวลาไม่พอซื้อหวย เย็ดแค่ซื้อมาวันแรก นี่แค่ซื้อมาวันแรกนะเนี่ย
อีกหน่อยคงได้10 ล้าน โอ้โห ตานจะจัด
พี่มันสุลต่านอยู่เดี๋ยวนะ ไม่ต้องขับเองคุณเรียกเพื่อนๆมานั่งรถโคล่า เล่นรอบเมืองเมื่อสุดสัปดาห์นี้และโชว์คุณสมบัติทั้งหมดของมัน แล้วไอ้ที่เสียไป72นี่คือที่อะไรวะค่าน้ำมัน
ค่าน้ำมัน ในทวิตอะมีคนมาถามว่า The real question is เด็กสมัยนี้ทนดู Skibidi Toilet ได้ยังไง แล้วก็มีคนแนบรูป Happy Tree Friends มา
อ๋อเออ ขนาดรุ่นเรายังดูกันได้เลย
ไม่เด้อแต่ว่า Happy Tree Friends อะ
ขนาดนั้นเลย
แต่ว่า Happy Tree Friends อ่ะมันน่ารักนะเว้ย
อืมน่ารักมาก
คืออย่างน้อยอาการออกแบบตัวละครมันอ่ะมันน่ารัก แต่ไอ้ Skibidi Toilet นี่เรามองไม่เห็นเท่าไหร่ว่ามันน่ารักยังไง
Skibidi dom dom yes yes Skibidi ฟุงยียี ว้าวในที่สุดก็ทุบกระปุกมาฝากสินะ เอ้ยชิบหายแล้วในตัวมีตังค์เป็นพันเลย ลืมฝาก ไม่ปล้นเด้อ อุ้ยรอดเว้ย งานไม่ยุ่งมุ่งแต่เล่น แทนที่จะเขียนนิยายของคุณต่อเมื่อสุดสัปดาห์นี้คุณเอาเวลาไปเล่นกับมิสเตอร์มิทเทนทั้งวัน เวลา
เราเจอข่าวแบบว่าช่องละครคุณธรรมโดนแจ้งความ
ทำไมอ่ะ
เพราะว่ามันมีแบบว่าฉากที่แบบนั่งทับแบงค์ แต่มันเป็นแบงค์กาโม่
ว้าว เฮ้ยรถเวลาไม่พอ อะไรนักหนาวะเนี่ยโอ้มาสิ้นสุดที่รุ่นเรา โดนเตะออกจากงาน
แต่เธอโดนเตะออกจากงาน
ไม่เป็นไรเพราะเราจบเกมได้แล้ว
Yes
Yes sir notimetorelax นี่ไงล่ะ
เนี่ยก็คือ จบอย่างสวยงามไป
เย้
เย้ เราจะเอาอะไรไปชนะเธอวะ เธอ
อะไรอ่ะ
เหมือนจะบอกว่า โดนขโมยเงินเยอะที่สุดปะ
หรอเราเหรอหรือว่าเธอเมื่อกี้
เรา
เอ็นดู